ห้า สิ่งที่ต้องรู้ถ้าคุณคิดจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าคันแรก สวัสดีครับทุกคน ถ้าคุณกำลังคิดจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าคันแรก การรู้ทักษะการขับและวิธีการใช้งานที่ปลอดภัยคือเรื่องสำคัญ วันนี้เราจะมาแชร์ ห้า เรื่องที่มือใหม่หัดขับ โดยเฉพาะรถ อี วี จะต้องรู้เพื่อความปลอดภัย และก็ยืดอายุการใช้งานให้อายุการใช้งานของรถนั้นยาวนานเพิ่มขึ้น เรื่องแรกก็คือเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ให้ถูกวิธี อย่าชาร์จจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือใช้จนแบตหมดเกลี้ยง ทำแบบนี้บ่อยๆ อาจจะทำให้แบตนั้นเสื่อมเร็ว ชาร์จแค่เพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอสำหรับชีวิตประจำวันของเรานะครับ แต่ถ้ากรณีเราจอดรถนานๆ ก็ควรหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่ร้อนจัด ระบบเบรก Regenerative Braking คือจุดเด่นของรถ อี วี ถ้าเราปล่อยคันเร่ง รถจะชาร์จไฟกลับไปที่แบตโดยอัตโนมัติ จะช่วยประหยัดพลังงานและก็ลดการเสียดสีของผ้าเบรกได้ดี ฝึกใช้ให้คล่องจะขับนุ่มนวลมากขึ้น และก็ประหยัดค่าเบรกด้วยนะครับ รถ อี วี ส่วนใหญ่จะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกไม่ว่าจะเป็น Eco Mode ที่จะช่วยประหยัดพลังงานเหมาะกับการขับในเมือง Sport Mode ใช้เมื่อต้องการความแรงแต่ระวังแบตหมดเร็วนะครับ และอย่าลืมใช้แอปแผนที่ในรถเพื่อหาจุดชาร์จล่วงหน้า จะได้ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดกลางทาง อี วี การบำรุงรักษาน้อยกว่ารถน้ำมัน แต่มีจุดต้องเช็คเป็นประจำเช่น ระบบระบายความร้อนของแบตเตอรี่ และยางรถที่สึกเร็วกว่าปกติ เพราะน้ำหนักรถจะมากกว่ารถสันดาปทั่วๆไป ตรวจลมยางทุกเดือน และสลับยางทุก หนึ่งหมื่น กิโลเมตรตามคู่มือ รู้หรือไม่ อี วี มีระบบไฟฟ้าแรงสูงที่ต้องระวังหากเกิดอุบัติเหตุ เราจะต้องรู้ตำแหน่งสวิตช์ตัวตัดวงจรฉุกเฉิน และห้ามใช้น้ำดับไฟแบตเตอรี่โดยเด็ดขาด ต้องใช้ถังดับเพลิงคลาส D แทน ส่วนในกรณีเวลาที่เราขับในพื้นที่ชุมชนที่มีคนพลุกพล่าน จะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่ารถ อี วี นั้นไม่มีเสียงเครื่องยนต์ไม่มีท่อไอเสีย เราจะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นเป็นพิเศษ คนที่ใช้ถนนร่วมกับเราอาจจะไม่ได้ยินเสียง เพียงรู้ ห้า เรื่องนี้ คุณก็ขับรถ อี วี ได้อย่างมั่นใจ ปลอดภัย และก็ยืดอายุรถของคุณได้อีกยาวนาน ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และก็คอมเมนต์คำถามเอาไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องรถฝากกดติดตาม เรื่องรถ เรื่องเล็ก แล้วทุกปัญหาเรื่องรถก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
Each other with a smile.
Ruin rock, ruin lek. Get in the fast lane, learning all the tricks. With Ruin Rock, Ruin Lek, no car problem. We're driving, thriving together, we'll go far. Join the Ruin Rock, Ruin Lek family, reach for the stars. Ruin Rock, Ruin Lek.